นะคะคำว่า AI Detect แล้วก็กดให้มัน
เตอร์
detect นะคะ
ไอล้วน
ว่ามันนะนะเดี๋ยวนี้จะไปลองทำให้เขา humanize นะคะ นั่นคือหน้าที่หลัก
อ้าว
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ นี่คือสิ่งที่ได้ที่
ในยุค
AI มีบทบาทในทุกวงการค่ะ การใช้ AI เข้ามาช่วยเขียนไม่ใช่เรื่องใหม่อีกต่อไป ไม่ใช่เรื่องต้องห้ามอีกต่อไป ขอเพียงแต่ว่าให้งานวิจัยเป็นของเรา ไอเดียเป็นของเรา เรามีส่วนร่วมในการเขียน AI แค่ปรับปรุงการเขียนให้ชัดเจนขึ้น นั่นคือสิ่งที่ถูกต้องแล้วค่ะ แต่อย่างไรก็ดีนะคะ เวลาเราส่งงานเขียนเราเราก็ตุ้มๆต่อมๆใช่ไหมคะว่างานเราเนี่ยจะถูก detect ว่าเป็น AI ทำหรือเปล่า ทั้งที่เราเป็นผู้ริเริ่มในงานเขียนนั้น เราเป็นคนทำวิจัย เราเป็นคนมีส่วนร่วมในการออกไอเดียจริง ๆ ถ้าเป็นงานเขียนปกติเขียนคอนเทนต์เราก็คงกลัวค่ะว่ามันจะดูเป็นหุ่นยนต์หรือเปล่าเวลาให้ AI เขียนค่ะ ปัญหาทุกอย่างมีทางออกได้อย่างแน่นอน แค่เพียงเรามาเจอกันค่ะ เลยต้องไปฟังเลยนะคะว่าคลิปนี้ทางออกของเรื่องนี้ที่ไม่ใช่ทางตัน คืออะไรทำยังไงให้งานเรามันเป็นภาษาเรามากขึ้นค่ะ มีวิธี ตอนนี้เส้นแบ่งอยู่ตรงไหนคะ ระหว่างการใช้ AI เป็นเครื่องทุ่นแรงกับคัดลอก AI จนกลายเป็นงาน AI ค่ะ แน่นอนเส้นแบ่งอยู่ในตัวคนทำค่ะ คนทำรู้ดี อาจารย์นี่ชอบถามเสมอค่ะ ว่าเรามีกระบวนการทำอย่างไรนะคะ ไม่ต้องถามแล้วนะว่าใช้ AI หรือไม่ทุกคนใช้อยู่แล้ว แต่เรามีกระบวนการทำอย่างไร เรามีส่วนร่วมแค่ไหน เราตรวจสอบสิ่งที่ AI ได้มาไหม แล้วมีการปรับให้งาน AI เป็นอัตลักษณ์ของเราหรือไม่ ถ้ามีสิ่งนี้นะคะ สอบผ่านเลยค่ะนั่นคือ AI เป็นเครื่องทุ่นแรงแต่ไม่ได้ทำแทนเราค่ะ ใช้ AI แบบน่ารักน่ารัก รู้จักพัก รู้จักช่วยทำค่ะ นี่คือคำขวัญที่อาจารย์เนจะมอบไว้ให้เลยใช้ AI อย่างมีจริยธรรม แต่อย่างไรก็ดีเราคงไม่อยากปวดหัวใช่ไหมคะ ถ้างานที่เราส่งเนี่ยมันดูเป็นงาน AI เกินไป จนเราต้องมานั่งตอบคำถามครับว่าผมหนูใช้ AI อย่างไร ดังนั้นเอาให้มันผ่านเลยดีกว่า ให้มันเป็นภาษามนุษย์เลยดีกว่า ให้มันสอดคล้องราบรื่นเลยดีกว่า ไม่ต้องมานั่งตอบคำถาม ไม่ต้องมานั่งชี้แจงให้ปวดหัวนะคะ ในยุคที่ทุกคนใช้ AI เท่านั้นแหละ แต่ใครจะใช้ AI ได้ว้าว อาจารย์นี้ก็จะเอาเครื่องมือมา ถ้าเกิดว่าเรามีปัญหาเรื่องการปรับภาษา AI ไม่ใช่ว่าก่อนมี AI ใช้เวลา สาม วัน แต่พอมี AI ยังต้องปรับภาษา AI สาม วันมันก็คงไม่ใช่ใช่ไหมคะ ดังนั้นเครื่องมือนี้จะเป็นคำตอบให้ค่ะ ก่อนไปถึงตรงนั้นนะคะ ขอก่อนเลยอย่าลืมนะคะ ถ้าชอบก็บอกว่าชอบค่ะ กดหัวใจกดไลค์ให้อาจารย์เนทีค่ะ ถ้าอยากจะแชร์ก็อย่าได้เก็บไว้นะคะ จงแชร์ไปเลยค่ะ ให้คนที่คิดว่าเขาได้ใช้อย่างแน่นอน แล้วสิ่งที่สำคัญจะกดปุ่มคลิกมาเจอกันได้ง่าย ๆ เลยก็แค่กดสั่นกระดิ่งและติดตามเท่านั้นเองค่ะ หลายคนมาฟังอาจารย์เนแล้วก็จากไปไม่ได้ติดตามเลยนะคะ จากสถิติที่ค้นพบก็เลยอยากให้ทุกคนมารวมกันมาเป็นบ้านเดียวกันค่ะ แล้วถ้าอยากใกล้ชิดกันมากกว่านี้นะ ก็มีอีกวิธีหนึ่งค่ะ แค่ ห้าสิบ บาทต่อเดือนเป็นสมาชิกค่ะ แล้วอาจารย์นี่จะมีของขวัญพิเศษมอบให้เล็กๆน้อยๆทุกคลิปเลยค่ะ มาถึงตรงนี้เลยนะคะ สอง นาทีสุดท้ายมีให้ทุกคนอย่างแน่นอนค่ะ สรุปรวมนะคะว่า AI ตัวนี้ดีอย่างไรค่ะ อาจารย์นี่จะพาไปทดสอบก่อนเลยนะคะสำหรับคนที่มีเวลาก็ติดตามการทดสอบของอาจารย์เนะไปคะว่างานเขียนวิชาการของเราจะรอดหรือไม่นะคะ
มาดูกันนะคะ
เราจะมาทดสอบกันนะคะว่าตัว Humbot AI AI ที่อาจารย์เนจะแนะนำวันนี้จะพาพวกเราไปถึงฝั่งฝันหรือเปล่า นั่นคือไม่โดนตำรวจ AI เลยค่ะ อาจารย์เนจะมาทดสอบ แล้วทำไมต้องมีคลิปชุดนี้ด้วยคะ ในเมื่อเคยมีคลิปของ Humbot AI ออกมาแล้ว ที่ต้องมีก็เพราะอะไรคะ เพราะเขาอัปเดตฟังก์ชันใหม่ๆไง เออ แล้วเพราะอะไรอีก เพราะคิดถึงทุกคนไงคะ AI ก็ไม่สามารถแทนใจอาจารย์เนที่จะเจอทุกคนได้กิ้วก็เลยต้องทำคลิปออกมาค่ะ เวลามีอัปเดต อีแอบ แอบอ้อยหน่อยนึง <laughs> โอเคค่ะ นี่คือการทดสอบค่ะ อาจารย์เนให้ดู paper นี้เลยค่ะ abstract นี้อาจารย์เนเขียนเองนะทุกคน เป็น abstract ที่ตีพิมพ์แล้วในวารสาร ที จี ไอ หนึ่ง ค่ะ เป็นภาษาไทย อันนี้รับรองทุกคนได้ว่ามันคือเขียนเองเนาะ แต่ว่าเราอยากจะส่งไปตีพิมพ์ต่างประเทศ ดังนั้นอาจารย์จะเอางานเขียนตัวนี้แอบโปรโมทนิดนึง ตีพิมพ์ในวารสาร อี โจ ดี ของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนี่แหละ ดังนั้นอาจารย์เนจะเอาไปเขียนค่ะ อาจารย์นี้ก็เปิดเลยค่ะ His AI เพื่อดูว่าเดี๋ยวอาจารย์นี้จะเลือกโมเดล AI ให้ทุกคนในหน้าจอเดียวเลยของ His AI อ่ะ อาจารย์นี้ก็ไป Copy มาเลยเฉพาะบทคัดย่อภาษาไทยมาค่ะ His AI ก็จะมีหน้าจอเหมือนกันกับหน้าจอ AI Generative AI ทั่วๆไปนี่แหละ แล้วอาจารย์นี้ก็ใส่ prompt ค่ะ ซึ่งเช่นเดิมนะคะ สมาชิกนอกจากจะทักแล้วยังบอกรักด้วย เดี๋ยวส่ง prompt นี้ให้ค่ะ ไป Copy prompt นี้ได้เลย เป็น prompt ภาษาอังกฤษนะคะ เพราะว่ายังไงก็เราก็จะให้เขาแปลเป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้ว ใส่ prompt ภาษาอังกฤษมันซะเลย เพื่อความรวดเร็ว ซึ่งใน prompt นะคะจะมีวงเล็บให้เราแก้ไขนะคะ ตามศาสตร์ของเรา แล้วสิ่งที่อาจารย์เน้นในตรงนี้ก็คือว่าต้อง maintain original content นั่นคือต้องคง content อาจารย์เนไว้ ซึ่งเป็น content เราเขียนเอง แล้วที่สำคัญนะคะ ใน prompt อาจารย์เนบอกไว้เลยค่ะว่า จงเขียนใหม่ให้เป็นภาษาธรรมชาติ แล้วหลบพ้นจาก AI Detector ด้วยนะ อย่าโดนตำรวจ AI จับเด็ดขาด เออ บอกไปสักขนาดนี้แล้ว แล้วเลือก AI ตัวเจ๋งๆเลยนะ นี่เลือก AI ภาษาเขียนดีนั่นคือ Claude ค่ะ Claude สามจุดห้า อ่ะ ลองดูนะคะว่า Claude พระพา Anothai รอดไหม นี่ค่ะ เป็นไฟล์เลย อ่ะ อาจารย์นี้ก็ไปเปิดไฟล์ Word ที่ generate มา Copy เสร็จ เดี๋ยวอาจารย์นี้จะไปตรวจสอบนะคะ กับตำรวจ AI สองตัวด้วยกันค่ะ ซึ่งเดี๋ยวจะขึ้นชื่อไว้ให้ทุกคนเลยนะคะอ่ามาที่ตัวแรกที่คนไทยนิยมมากไม่พูดถึงไม่ได้ นั่นคือ Zero จี พี ที ค่ะ อาจารย์นี้ก็ Copy นะคะ แปะแล้วก็ test เลยค่ะ พอ Copy แปะ test ปุ๊บ ร้อยเปอร์เซ็นต์ AI เลยนะคะ Zero จี พี ที ถึงแม้ว่าเนี่ยใคร Claude ก็ไม่รอดค่ะ ตัวต่อไปนี้จะใช้ Qbot ค่ะแปะ abstract ไปแล้วก็ detect เลยค่ะ น่านนะคะร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ text เป็น AI ทั้งหมดนะคะ ไม่รู้จะแก้ตรงไหนเหมือนกัน นี่ขนาดต้นฉบับเป็นของอาจารย์เนเห็นไหมคะ นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้น มาที่ Humbot AI ค่ะ พระเอกของวันนี้นะคะ หน้าจอ Humbot นะคะ ตอนนี้มีฟังก์ชันเยอะเลยนะ จะมาที่ฟังก์ชันแรกนะคะ ที่เราจะใช้ก็คือ AI Checker ค่ะนะก็ไปคลิกเลยนะคะ อยู่ที่บรรทัดที่ สอง ค่ะ พอคลิกเสร็จนะคะ เราก็จะแปะ abstract ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วปุ๊บก็เช็คเลยค่ะ ลองเช็คดูก่อนนะว่าเขา detect เป็นยังไงบ้าง ตัวแดงขึ้นเลยค่ะ บอกเลยว่าสิ่งที่ให้มาเป็นผลผลิตจาก AI ล้วนๆ เดี๋ยวนี้จะไปลองทำให้เขา humanize นะคะ นั่นคือหน้าที่หลักของ Humbot AI เลย กด humanize เลยค่ะ พอกดเสร็จขึ้น สอง หน้าจอมาก่อนนะคะ เป็นหน้าจอซ้ายและขวาค่ะจะได้กด humanize ค่ะ กด humanize เสร็จนะคะ หน้าจอฝั่งขวามือก็จะเริ่มทำงานค่ะ เห็นไหมคะ นี่คือการ humanize ของเขาค่ะ เขาบอกเลยตัวสีส้มๆ คือสิ่งที่เขาปรับคำให้ใหม่ ไม่ให้มันเป็นหุ่นยนต์น่ะ ไม่ให้มันเป็น robot ให้มันเป็นภาษามนุษย์มากขึ้นนะคะ ซึ่งเราสามารถเลือกระดับได้นะ เลือกได้หมดเลยค่ะทุกคน มาค่ะ มาลองเข้ากันค่ะ เริ่มที่ Zero จี พี ที ก่อนเลยนะคะ อาจารย์ได้ copy สิ่งที่ Humanize แล้วจาก Humbot นะคะ มาใส่ตรงนี้เลยแล้วกด detect text เลยค่ะ ว้าว ศูนย์เปอร์เซ็นต์ค่ะ อาจารย์นี้ไปที่ Qbot บ้างค่ะ ถ้าจำได้คงเห็นนะคะ เดิมมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ มาเลยค่ะ แปะเลยค่ะ แล้วก็กดใหม่ detect AI ใหม่ค่ะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ นี่คือสิ่งที่ได้จากการตรวจสอบ นั่นคือ text นี้นะคะ ไม่มีความเป็น AI แล้ว นอกจากนี้นะคะ Humbot ยังมีอีกหลายหลายฟังก์ชัน อีกฟังก์ชันหนึ่งของ Humbot นะคะ นั่นคือ Plagiarism Checker ค่ะ เดี๋ยวอาจารย์นี้จะพาไปลองใช้ดู ก็กดไปที่ Plagiarism Checker เลยค่ะ นั่นคือเป็นอีกอันหนึ่งที่เราได้ใช้กันก็คือเช็คความซ้ำกับคนอื่นนะเดี๋ยวเอา abstract นะคะที่ทำเมื่อกี้มาลองเช็คดูนะคะ abstract ที่ humanize แล้ว โอ้โห good job เลยค่ะ ไม่ได้เป็น AI อีกต่อไปแล้วค่ะ นี่นะคะคือ paper ของอาจารย์เนนะคะ ตีพิมพ์ไปแล้วนะคะใน Scopus เดี๋ยวอาจารย์เนลองไป Copy สองย่อหน้าแรกมาดูค่ะ ถ้าเขาหา plagiarism เจอ เพราะอันนี้ตีพิมพ์ไปแล้วนะคะ มันก็ต้องเจอเนาะอ่าเจอแล้วค่ะ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ plagiarism อันนี้ก็เป็นเครื่องมือที่ช่วยเราเพิ่มเติมนอกจากการช่วย humanize ปรับภาษาให้มันเป็นภาษาพารอดแล้ว ก็ยังเพิ่มเติมนะคะ การเช็ค plagiarism หรือการคัดลอกผลงานด้วยนะบอกเลยว่าอันนี้มาจาก paper ไหนให้เราไปปรับแก้ นอกจากนี้มีตัวช่วยเขียน AI Essay ด้วยค่ะ เป็นตัวช่วยเขียน นั่นคือเราจะใช้ตั้งแต่เริ่มต้นเลย ไม่ต้องไปใช้ Generative AI นี่ก็จะ Copy prompt เดิมค่ะที่ให้ทุกคนค่ะ ก็คือทำหน้าที่ปรับภาษาไทยอาจารย์เนหน่อยด้วยตัวช่วยเขียนตัวนี้นะ prompt เป็น prompt เดิมเลย ภาษาไทยเป็นภาษาไทยเดิมที่เราเคยใช้ใน Higgs AI รอบนี้นะคะ อาจารย์เนก็จะเลือกให้มันเป็นระดับ พี เอช ดี ค่ะ ภาษาเขียนให้เป็น พี เอช ดี เลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าผลที่ได้เป็นยังไงกันบ้าง ผลกำลังออกมาแล้วค่ะ เขาบอกเลยค่ะว่าใช้เวลาประมาณครึ่งนาที ผลออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวลองเช็คไปพร้อมกันเลยนะคะ เมื่อผลออกนะเขาจะเช็คเรื่องของ AI ไปเลย ผลที่ได้ออกมานะคะ ก็เป็นภาษามนุษย์เขียนเลยค่ะ ดังนั้นทำใน one step เลยนะคะ ในรอบเดียวเลยคือ AI Essay Writer นะคะ ฟังก์ชันนี้นี่ก็ได้ภาษาเขียนออกมาเลย สามารถเช็ค plagiarism ที่นี่เลยได้เหมือนกันค่ะ ซึ่งเดี๋ยวอาจารย์เนจะเอาสิ่งที่เขียนลองไปเช็คนะคะ ใน Zero จี พี ที ดูว่ามันได้เป็นภาษามนุษย์แล้วจริงหรือไม่ Detect อีกรอบหนึ่งนะคะ เอาตำรวจ AI ตรวจอีกรอบหนึ่งค่ะ แน่นอนค่ะ ทุกคนมั่นใจได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ไม่มีคราบ AI เหลืออยู่แล้ว ไปลองเช็คต่อนะคะที่ Qbot AI ค่ะ เช่นเดิมค่ะ ไปแปะ text แล้วก็ detect อีกเหมือนเดิม ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันค่ะ ไม่มีคราบ AI เหลืออีกแล้ว ดังนั้นสามารถตั้งต้นเขียนได้ที่ Humbot AI ได้เลย นอกจากนี้นะคะยังมี AI ช่วยในการอ่านด้วย AI Reading ด้วยนะคะ ลองไปศึกษาเพิ่มเติมดูได้ค่ะ ก็ช่วยให้เราอ่านบทความได้รวดเร็วมากขึ้นใครที่สนใจนะคะ อยากจะลองใช้ Humbot AI นะคะ เดี๋ยวอาจารย์เนทิ้งลิงก์พร้อมโค้ดส่วนลดที่ description สามารถไปกดลองใช้กันดูได้เลยค่ะ สรุป สอง นาทีสุดท้ายค่ะ รอบนี้เป็นการทดสอบการใช้ AI นะคะ ในการปรับปรุงภาษาเขียนโดยใช้ตัวตำรวจ AI สอง ตัวค่ะ นั่นคือ zero จี พี ที ดอท คอม ที่คนไทยนิยมใช้ แล้วก็ Qbot ดอท คอม ซึ่งก็มาแรงเช่นเดียวกันค่ะ สอง ตัวนี้ตรวจสอบได้อย่างเข้มงวดกวดขันเลยทีเดียวที่การใช้ Humbot AI ในการปรับภาษานะคะ วันนี้มีแสดงให้ดูถึงหลายอย่างทีเดียวเลยค่ะ ที่ต้องอัปเดตขึ้นจาก episode ที่แล้ว เนื่องจากว่ามีหลายฟังก์ชันที่มากขึ้นก็เลยต้องมาทำให้ดูหลายอย่างเลย สิ่งที่สำคัญนะคะในการใช้ AI งานเขียนเป็นของเราจงตรวจสอบงานอยู่เสมอ ซึ่ง Humbot AI ก็ถือเป็น AI เครื่องมือหนึ่งที่ทำให้ภาษาเราไม่ต้องไปติดตำรวจ AI โดยที่ปัญหาคือถึงแม้ว่างานเขียนจะเป็นของอาจารย์นี้เองก็ตาม ตำรวจ AI ก็เข้มงวดรอบคอบเหลือเกิน จนมีคนบอกว่ากระทั่งเขียนเองกับมือก็ยังติดตำรวจ AI ค่ะอ่ะลองมาดูค่ะ Humbot AI นะคะ โดยสรุปมีอะไรให้เราบ้าง วันนี้สาธิตนะคะ การใช้ Humanize AI ปรับภาษาให้เป็นภาษาธรรมชาติมากขึ้น AI Checker เอามาตรวจเช็คงาน AI ว่ามี AI สักกี่เปอร์เซ็นต์ได้ Plagiarism Checker เอามาเช็ค Plagiarism ว่าคัดลอกกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ อาจารย์เนสาธิตให้ดูจากงานตัวเองที่ตีพิมพ์แล้วก็ไปเจอค่ะว่าคัดลอกงานตัวเอง แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ AI Essay Rewriter ค่ะ สามารถปรับปรุงภาษาเขียนตัวเองได้ที่แพลตฟอร์มนี้เช่นเดียวกันนะคะ วันนี้โชว์ให้ดู สี่ เมนูนี้ แล้วก็แนะนำว่ามี AI Reading นะคะ ไปลองเอา AI มาช่วยอ่านได้ ที่สำคัญถ้าสนใจจะใช้ Humbot AI นะคะ สนนราคามันไม่ได้แพงอะไรนะคะ ราคาเท่ากับ AI ทั่วๆไปเป็นหลักร้อยต่อเดือนนะ ก็ทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ ไปใช้โค้ดส่วนลดกันได้เลยการทำงานอะไรก็ตามนะคะ ผลงานอยู่ในชื่อเราต้องเป็นของเรา ความคิดริเริ่มการลงมือทำเป็นของเรา AI เป็นเพียงส่วนเสริมที่ทำให้งานเราดีขึ้นเท่านั้น
ไงคะชอบกันไหมคะทุกคนนะคะ ถ้าชอบนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ส่งหัวใจให้เป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็แวะเวียนกันมาบ่อยๆ ตอนนี้ช่องอาจารย์เนเปลี่ยนชื่อแล้วนะ เปลี่ยนเป็นดรเน เอ ไอ แล้วค่ะ จะได้สั้น จะได้จำง่าย จะได้อยู่ข้างๆใจทุกคนค่ะ บอกเลยถึงแม้ว่าช่องนี้ช่วงนี้จะลงแต่เรื่อง AI แต่ยังต้องการสมาชิกต้องการผู้ติดตามมา Humanize มา heal ใจให้อาจารย์เนด้วยนะคะทุกคนนะภาษาเข้ากับคลิปนี้เลย แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันนะคะ